ใช่ครับพี่คือตัวนี้ครับ อันนี้คือ original เลย
อ๋อ เอาจะรีดนอกแบบนี้
ใช่ครับ
เป็นแบบนี้
แล้วเราก็มา custom ใหม่
แล้วคุณโทนี่มา custom เป็นแบบนี้
ใช่
โอ้โห ตัด
ตอนนี้ตัดใหม่หมดเลยพี่ แล้วก็เราทำท้ายแบบ ผมเป็นคนชอบงานอิตาลีเนาะเครื่องเป็นเครื่องบินรบอะไรอย่างเงี้ยดูแบบโฉบเฉี่ยวดูไฟดูอะไรอย่างเงี้ยท่อ
อ๋อ เอามีท่อ
ใช่ อันนี้ก็เห็นปุ๊บก็จะรู้ได้เลย
ใช่
<laughs> ว่าไอ้โทนี่แน่นอน
ใช่ก็คือเอารถใหม่มาทำเลย
ใช่ครับ อันนี้คือรถจากบริษัทเลย
เขาส่งให้ทำ
ใช่ครับ คือออกมายังไม่ขึ้นมอเตอร์โชว์เลยพี่ ก็ส่งมาหั่นเลย ใช่
งบประมาณ
งบประมาณ
คนส่วนใหญ่อยากรู้ถามคอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยเท่าไหร่
จริงจริงจริง จริงๆคันนี้ทำเท่ากับราคารถเลยพี่
ก็แสนแสนกว่า
ใช่ประมาณแสนกว่าบาท
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็ตอนนี้ผมอยู่กับคุณโทนี่นะครับแล้วก็ใคร
ครับผม อันนี้พวกลูกกระจอกผมพี่
ฮะ
ใช่ลูกกระจอกผม
จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ผมจ้างให้บอดี้การ์ด
เดี๋ยวนี้คุณขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เขากลัวผมออกไปแล้วโดนคนกระทืบพี่
โอเค
ใช่ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบมันอ่ะพี่
ทำไมครับทำไม
หน้าตามันแบบผู้ให้อ่ะ คือแบบ
เอาคุณผู้ให้
ไม่หล่ออ่ะพี่
คุณรู้จักด้วยเหรอผู้ให้คืออะไร
แบบ ไม่รู้พี่ วันนี้ถามเมื่อกี้เข้ามา ไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ลองดูดิพี่ต้องถอดแมสดูเฮ้ยถอดแมสดิ
ไหนโอ้ยแต่ละคนแบบ โห
นะเฮ้ยถอดแมสดิ
จังรออ่ะ
เฮ้ยถอดแมสดิ
โอเค
เนี่ยพี่แบบ ผมมาไม่
อยู่กับเราไม่ได้นะอย่างงี้
ทำไมพี่
เราอยู่กับเขาไม่ได้
อ๋อโอเคเหรอคือผู้ให้นี่คือ
เรา
เรา เฮ้ยไป เดี๋ยวพี่จะถ่ายรายการ
โอ้ เท่จริงเท่จริง
เออ
หล่อมากเลยอะ
เนี่ยพี่แบบผมเบื่อมากเลย
อยู่กับเราไม่ได้จริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราหมดเลยเราหมองหมดเลย
ไม่ได้พี่ ผู้ให้ เออ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ อันนี้งานอะไรครับ
อันนี้งาน งานอะไรวะพี่
งานอะไรก็ได้บนดาดฟ้าเนี่ย
งานอันเดอร์อันรถซิ่งขึ้นตึกรถซิ่งขึ้นตึกครับ
ขับรถขึ้นตึก
ใช่ครับ
โอเคเหมือน drift เหมือน drift
ใช่เหมือนคล้ายๆแบบว่านะ
เห็นไหม
ใช่
เสียงดังมาก
มันเหมือนแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
อ๋อ
ใช่ครับวันนี้เราก็เลยเอารถมาโชว์ด้วย
เอารถเอา หลักๆคือรถยนต์ที่เขามาโชว์กันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าวันนี้มี yamaha โผล่มาเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ายเดียว
อ๋อ
ใช่ แล้วก็วันนี้ผมเอา MT-03 มาด้วย
คืออะไรนะครับวันนี้นำเสนออะไร
อันนี้คือเป็น yamaha mt03 ตัวใหม่ ตัว 2021
MT-03
ใช่ครับ MT-03 ครับ
อ๋อคือตัวนี้
ใช่ครับพี่ตัวนี้ครับ อันนี้คือ original เลย
อ๋อ เอาจะรีดนอกแบบนี้
ใช่ครับ
เป็นแบบนี้
แล้วเราก็มา custom ใหม่
แล้วคุณโทนี่มา custom เป็นแบบนี้
ใช่
โอ้โหเฮ้ยมันดูคล้ายคลึงนะ
ใช่ครับพี่ body ด้วย
แต่จะมี
body
แต่มีความเอกลักษณ์ของโทนี่แน่นอน
ก็ครับพี่ก็ concept เดิมครับ เรา custom สายอนาคตอยู่แล้ว
เออ
เราก็จะทำรถเหมือนออกมาจาก <laughs> เหมือนออกมาจากมิติพี่
เออ
ใช่ใช่
สีจริงๆมันสีอะไรเพราะมันมีแสงพวกนี้โดน
มันเป็นสีน้ำเงินแบบเกล็ดนะพี่ มันบางทีมันจะเป็นดำบ้าง มันเป็นน้ำเงินบ้าง เป็นประกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่ว่าอารมณ์ของมันนะครับพี่
อ๋อ เออเขาเรียกว่าอะไรนะปรับเปลี่ยนตามแสง
ใช่ครับพี่
โอ้เสียงดังมากเลย
เออ ไปต่อ
รอลองก่อน
โอเค ได้ครับ
<laughs> รอเสียงก่อน
โอเคไปแล้วพี่
โอเค มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับพี่
โอเค เอามาต่อ
อ่ะ
คันนี้
ครับ
<laughs> จังหัวนะคันนี้เริ่มทำจริงๆคืออะไรบ้าง
จริงๆที่เริ่มเนี่ย เราจะเริ่มตั้งแต่ ชุดหลังก่อน
นี่เหรอ
ทำท้ายให้เรียบร้อยก่อนใช่ก็
ตัด
ตอนนี้ตัดใหม่หมดเลยพี่ แล้วก็เราทำท้ายแบบ ผมเป็นคนชอบงานอิตาลีเนาะเราก็อยากทำท้ายให้มันดูแบบเป็นเครื่องบินหน่อยเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ย
เป็นยังไงนะเป็น
เป็นเครื่องบินรบอะไรเงี้ยดูแบบโฉบเฉี่ยวดูไฟดูอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูเป็นเครื่องบินหน่อยอวกาศหน่อย
อ๋อ เออ อันนี้ ไฟทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ไป หยิบมา custom ใหม่
โอ้
ใช่
เฮ้ยสวยดีนะตรงนี้ก็โล่งๆเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เออ
ก็เราก็เปลี่ยนล้อหลังใหม่แล้วก็ up ยางเป็น200จริงๆรถ300ซีมันอยู่ประมาณ140
อันนี้เหรอ
ไซส์ ใช่ครับแต่เราก็ใส่เป็น200ใช่แล้วก็
อ๋อก็ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าพี่แล้วก็เราก็ปรับ swing arm ใหม่ให้มันดูสวยอะพี่ให้มันดูแบบดูแพงดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ swing arm นี่ไม่ใช่ของเดิมของมัน
Swing arm ของเดิมครับแต่เราไปปัดเงาใหม่
ไปปัดอ๋อไปปัดเงา
ให้มันแบบดูไม่ต้องแบบไม่ได้วาวมากให้มันดูกลางๆแล้วก็พวกแผงคอเงี้ยเราปัดใหม่หมดเลย
อ๋อ แต่ของเดิม
ของเดิมครับ
อันนี้ของเดิม
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
อันเดิมมันจะเป็นดำด้านๆเนาะ
ใช่ครับเป็นดำด้านเลยใช่พวกแผงคอเราปัดใหม่พวกแฮนด์จับโช้คอะไรเงี้ยเปลี่ยนใหม่
อืม แต่ แฮนด์นี่คือ
เปลี่ยนใหม่ครับ
ที่ทำเอง
ไม่ใช่อันนี้เราซื้อมาใส่ครับ
เอาซื้อมาใส่เหรอ
ของเดิมของตัวเองขายหมดแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อเพราะอันเดิมมันจะมีสลัก
ใช่ใช่ครับแต่ว่าอันเดิมมันกลางเกินไปครับแล้วก็ช่วงเลี้ยวของ F yamaha เนี่ยมันค่อนข้างแคบก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้มันดูสมส่วนกับตัวรถครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเราก็ตีใหม่
เนี่ยนะ
ใช่ครับไฟหน้าเราเคาะมือขึ้นมาใหม่
สร้างใหม่เลย
ใช่สร้างใหม่ครับแล้วก็ เราทำตัววงแหวนใหม่ทำไฟใหม่ ใช่ครับ
อ๋อไฟ
แล้วก็
อ๋อมี
บังโคลนเนี่ยเราก็ตีใหม่ด้วย
อ๋ออันนี้ก็ทำใหม่เหรอ
ใช่ ทำใหม่ครับพี่
เออเว้ย
ใช่ครับ
โชค
โช้คของเดิม
แต่เพียงแค่
แต่ว่าเราใช่ครับเราพันโช้ค concept ตัวนี้
เออใช่ concept ตัวนี้ต้องมี
ได้ต้องมี
ไม่มีไม่ออกไม่ปล่อยออก
ไม่ใช่ ใช่ยางหน้าเนี่ยปกติมันจะ120แต่นี้เราผมเปลี่ยนไป140ผมอยากให้รถมันดู
140
body ใหญ่เราแบบไม่ได้เน้นแบบแรงอะไรอยู่แล้วเราเน้นให้มันดูสวยก็เป็นยาง
เออ อ๋อ
slick นะครับ
เป็นยางอิลสลิก
slick จำไม่ได้ด้วย ก็จะมีชุด part คาร์บอนมาเนี่ยครับเป็น
เออ นี่
part คาร์บอนท่อ
เอามีท่อ
ใช่อันนี้ก็เห็นปุ๊บก็จะรู้ได้เลย
ใช่
ว่าไอ้โทนี่แน่นอน
ใช่โทนี่ต้องท่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ท่อ4รู3รูว่าแล้วแต่ไป
<laughs> เอกลักษณ์เอกลักษณ์
รูเล็กรูใหญ่ก็ว่ากันไปพี่
เอ อ มีท่อนี้ด้วย
ใช่นี่มีท่อนะท่อน้ำแต่งของแซมโก้อันนี้คือเราทำเองทั้งซ้ายและขวาเลยอันนี้เราทำเอง
เห็นแล้ว ท่อระบายน้ำ อืม อ่า
ให้มันดูแบบมี
อ๋อ
texture เพิ่มเข้ามาครับพี่
อืมอันนี้ก็ใส่ใหม่
เป็นแฮนด์ไปปั๊มแต่งเป็นมือคลัตช์แต่ง
ปั๊ม เอาแต่ง
ใช่ใช่
อืม
แต่งเพิ่ม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับก็เป็น พักเท้าเราก็ปัดเงาใหม่
อ๋อพักเท้า
ปัดเงาใหม่ด้วยซ้ายขวาเลย
ก็แต่ของเดิม
ของเดิมครับพี่
มาปัดใหม่
ครับแล้วก็แต่ว่าโซ่สเตอร์นี้เปลี่ยนใหม่หมดเลย
สเตอร์เดิมปะ
สเตอร์เปลี่ยนใหม่ครับอันนี้แปลงใหม่เพราะล้อหลังเราเปลี่ยนใหม่พี่
เดิมใหม่ อ๋อแล้วนี่ไม่ติดเหรอ
ใช่ ไม่ติดครับพี่ ไม่ติดครับ
ไม่ติดเนาะ
ใช่ขี่ได้ปกติเลยครับ
ผมขอคอมมันคอมได้ไหมเนี่ย
เชิญเชิญเชิญพี่
มันจะเป็นลักษณะไง
คล่อมได้นะอย่าโยกอย่าเขย่าไม่ได้นะ
อ๋อ อ๋อนี่เขาเก็บไว้อ๋อเขาเบรกไว้
เบรกไว้พี่
คันนี้03มันกี่ซีซีนะซีซี
300พี่
300เนาะ
ใช่
ก็คือเอารถใหม่มาทำเลย
ใช่ครับอันนี้คือรถจากบริษัทเลย
เขาส่งให้ทำ
ใช่ครับคือออกมายังไม่ขึ้นมอเตอร์โชว์เลยพี่ ก็ส่งมาหั่นเลย ใช่
เท่าไหร่ทำคันเนี้ย
อันนี้เหรอราคาแต่งเหรอ
งบ เอารถเดิมเหรอรถเดิม
รถก่อนเนี่ยตอนนั้นที่ออกมาเนี่ยมัน185,000
เอา100,000
แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าโปรโมชั่นตอนนี้เท่าไหร่นะ
งบประมาณ
งบประมาณ
คนส่วนใหญ่อยากรู้ถามคอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยเท่าไหร่
โอ้ยจริงจริงจริง จริงๆคันนี้ทำเท่ากับราคารถเลยพี่
ก็แสนกว่า
ใช่ประมาณแสนกว่าบาทประมาณ140,000 150,000อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะ ว่ายางอย่างเดียวคู่เดียวก็เกือบหมื่นแล้วพี่ แล้วก็เราปัดเงาอะไรอย่างนี้อีกครับมันเอาง่ายว่ารื้อทั้งคันเลยพี่เพื่อจะปัดไอ้พวกเนี้ย
อ๋อ เออโหถอดออกทีละชิ้นทีละชิ้น
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วพวกไป part คาร์บอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แพงหน่อย
ใครสนใจอยากทำ
จะจบแล้ว ก็เข้าไปดูในเพจก่อน Tony Bike Design ไม่จะเป็น Facebook IG หรือว่าจะเป็น
เพจเดิม
YouTube ครับ
ก็ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันครับพี่ตอนนี้เราก็จะรับรถได้น้อยนึงเพราะว่าเราทำคนเดียว ก็จะรับแค่รถที่จะทำ
อ่ะ
custom ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ลดงานลงไปอีกเยอะเลยครับ
นี่คุณไปทำอะไรนะเอาพ็อป
ทำพ็อปให้พี่ตั๊กนะครับ
ของ เอาไปตักบริบูรณ์
ใช่ครับ
เห็นคุณไปทำอะไรลอยเล่นๆอะไรของคุณอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูฮาบอกเลย
เออ
ฮามาก
เดี๋ยวไปทำบ้างนะ
อยากให้พี่ไปรีวิวใช่ใช่ใช่
ไปรีวิวบ้าง ทำอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยทำยังไงอะไรเป็นยังไง
ใช่ใช่มีหลายอันเลยพี่
เขาสั่งทำตลอดจ้ะ
ใช่ เขาก็ส่งโจทย์บ้าๆมาให้ผมตลอดนะผมใช่
ดีผมว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะได้ทำเนาะ
ใช่ครับใหม่มากเลยพี่ <laughs> พี่ครับทำไมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยทำคลิปเลยพี่
ดีครับดี อ๋อพี่เหรอ คืออย่างนี้ ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อย
อ๋อ
เป็นโรคกระเพาะแบบ
เพราะอะไรอะพี่เพราะอะไร
รุนแรงเลย ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยสบาย
แต่ว่าตรวจทุกอย่างแล้วไม่ได้อันตรายอะไรแต่ว่ามันเป็นหนัก
ตอนนี้หายยังฮะ
เริ่มดีแต่ไม่ได้หายเลย
หมายถึงว่ารถอะฮะที่บ้านหายยังฮะ
ไม่ได้ขับเลย
อ๋อไม่ได้ขับเลยใช่ไหม แต่ว่าดีขึ้นแล้วใช่ไหมพี่
ก็เริ่มดีครับ
แล้วจะเป็นอีกไหมฮะ
มันเป็นหายจริงๆโรคนี้มันเป็นหายพูดตรงๆก็เลยไม่ค่อยได้ทำ
เหรอ อ๋อไม่ได้ทำคลิป
แต่ว่าพยายามจะทำอยู่
แต่ว่าช่วงนี้พี่ก็งานเยอะเหมือนกันนะ
งานเยอะครับและงานนอกก็เยอะด้วยเหตุผลหนึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเรามารีวิวคันนี้
อ๋อ งาน ได้ครับ ครับผม ครับก็เมื่อกี้เราถือว่าเราเอาเน้นฮานะครับก็คือจริงๆน้องๆเนี่ยมาเป็นนักแสดงจากซีรีส์นะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำกันเป็นซีรีส์วายอ่ะพี่
อ๋อ เอาเหรอ เอ้ย
ที่พี่ดูบ่อยๆอ่ะ
พี่ชอบมากเลย ใช่ จริงๆ เรา
เราจะมองหน้าไม่ติดนะพี่
<laughs> โอเคแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ได้เดี๋ยวแนะนำและอย่างนี้คือถ้าคนสนใจอยากจะเข้าไปดูผลงานของพวกเราต้องเข้าไปที่ไหนฮะ
ทาง TikTok
TikTok พิมพ์ว่า
ก็มันจะมีว่าอะไรนะ Oh my boss มันก็จะขึ้นเลย
ขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่แล้วก็ผมก็เทปหน้าผมไม่รู้ว่าจะเจอพี่เขาหรือเปล่าผมก็
เราไปเล่นซีรีส์ด้วย
ฮะ
เราเล่นซีรีส์ครับใช่
เราเล่นกันสองคนก็ได้พี่
เอ อเอา
ก็ดีปะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ